ไป เก็บเห็ดฟางกันตอนเช้า พาไปเบิ่งเห็ดเฟียงกัน เห็ดฟาง เห็ดฟาง ดูก่อนนะ โอ้โห เห็นบ่ก่อน อื้อหือ บานแล้วดอกนี้ ยังมีบักหอยน้อยกินนำ เสียดาย หอยกิน โอ้ อันนี้มีอีกไหม โอ้ ข้างในก็มีอีก ดอก เอา เก็บไปก่อน เดี๋ยวมันบานก่อน มีอีกบ่ หาเบิ่งทางนี้กัน มีบ่ คือเงียบเงียบทางนี้ โอ้ นี่เด้ อู้ จุ่มหนึ่ง นะ ไข่หนึ่ง สองไข่ สามไข่ กำลังเกิด โอ้โห อื้อหือ เป็นปืดเลย แต่ยังไม่โต เดี๋ยวจะเก็บเลย โอ้ สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามคัก กำลังเกิดดอกหลายเลย ก่อนข้างล่างก็มีอีก มีบ่ทางนี้ เดี๋ยวเอากระเป๋าวางกัน ไปเก็บ ไป พาไปเบิ่งใหม่ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย นี่ นี่ ดอกหนึ่ง เบิ่งเอาโลด เกิดอยู่ดิน อย่ามาเหยียบ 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 เอา มาก่อน เพีย ดอกหนึ่งอ่ะ พี่เขา เกิดอยู่ดินเลย ขี้ควายก็เกิดนะ อ๋อ มีอีกบ่ นางเกิด เพีย อันนี้เก็บบ่ แล้วมื้อแลงยังมาเก็บบ่ อันบ่ทันใหญ่คัก เก็บโลด มื้อแลงก็บานอีก นี่เด้ นี่ไข่ผู้ลูกพี่ลี่ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว โอ้ย เพีย หลายหลาย ยุงก็หลาย ยุงเป็นหยังคือหลายแท้ โอ้ เก็บไว้ก่อนเด้อ บ่ได้เอาถุงมาใส่ ปวด ไข่น้อยๆ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดฟาง ธรรมชาติ พอได้กินอยู่ ซุ่มหนึ่งอ่ะ บ่ทันใหญ่ปานใดเลยบ่เอา มีบ่ทาง หางเด้อ เนี่ย โอ้ เกิดดีอยู่เด้อ สองกอง เกิดอย่างดีเลยสองกองนี่ ปนไว้แจ่ว นี่ เดี๋ยวมันหาย นี่ ดอกใดใหญ่ก็เก็บ ใหญ่แล้วก็เก็บเอาเลย นี่หมูแดง มันสิมาเจาะ จนเจ็นว่ะ เดี๋ยวเขาเก็บไปก่อน ก่อนที่มันสิบานจ้ะ โอ้ เพีย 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 ไข่ กำลังไข่ใหญ่ เพีย ไข่อากลากอยู่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันจะเพีย แล้วดอกงามๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้ถ้ากิน ทำไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน เฟียงมาแล้วก็ใส่เสียเข้าไป เพีย ดอกใหญ่ ปูอีปีอยู่ เดี๋ยวซุมนี้ไว้เก็บมื้อแลงดีกว่า มันใหญ่ เอาไป เอา คร่าวๆ อู้ เพีย โคตรหยุมเลย เพีย เพีย ลืมเบิ่ง โอ้โห ยุงหลาย เฮ้ เอา เอา กำลังเกิด ไงล่ะ หาถุงมาใส่ก่อน โอ้ ได้เป็นโลอยู่เว้ย